สวัสดีจ้ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสไตล์หมี จ้าหลายๆคนก็คงจะงงว่าพี่หมีอยู่ที่ไหนเนาะพี่หมีอยู่บริเวณตลาดสันป่าข่อยนะจ๊ะ อยากมาลองชิมหมึกย่างนะจ๊ะชื่อว่าร้านหมึกย่างคาเฟ่นะจ๊ะอยู่ด้านหลังพี่หมีนี่เอง เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไปสั่งก่อนนะจ๊ะเราไปเจอกันที่บ้านนะจ๊ะ
จ้าพี่ก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วเนาะล้างไม้ล้างมืออะไรเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่สำหรับร้านปลาหมึก ปลาหมึกคาเฟ่นะจ๊ะเดี๋ยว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 อึ๊บอ่า นี่สำหรับร้านปลาหมึกคาเฟ่นะเห็นเขามี เฟซบุ๊ก ด้วยนะนี่สาขาสันป่าข่อยนะจ๊ะ นี่นี่นี่น้ำจิ้มอย่างแซ่บเลยอ่ะ อืม อือหือ อืมสุดยอด น้ำจิ้มแซ่บมาก นี่คือที่พี่ซื้อมานี่เป็นหมึกหมึกกระดองนะอาจอาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่นะ หมึกกระดองนะราคานี้อยู่ที่แปดสิบบาท เขามีหลายรายการเลยนะ มีเอ็นหมึกมีหนวดหมึกไข่หมึก หมึกไข่โอ้หลากหลายราคาเลย ถ้ายังไงก็ลองไป ดูได้นะจ๊ะใน เฟซบุ๊ก หรือถ้า ไปใครผ่านไปผ่านมาตลาดสันป่าข่อยตอนเย็นๆแวะได้นะจ๊ะร้านเขาก็ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่นะนี่นี่นี่จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้ม อืม แซ่บมีกระเทียมด้วยนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นชัดไหม ติ๊ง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  อือหือ แซ่บ อืม เผ็ดจริง ไม่ค่อยกินเผ็ดด้วยเลย เฮ้ย สมใจ หมึกย่างนะจ๊ะอยากกินหมึกย่างมานานละ ก็สำหรับวันนี้นะจ๊ะพี่หมีก็ขอตัวไปกินหมึกย่างก่อนนะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่หมีสำหรับทำคลิปใหม่ๆดีๆ เพื่ออ่าจะได้มีแรงบันดาลใจดีๆนะจ๊ะ สำหรับวันนี้อ้อลืมบอกเวลากินอาหารอย่าลืมล้างมือกันนะจ๊ะ ช่วงนี้ก็โควิดก็สถานการณ์ดีขึ้นแล้วแต่ก็อย่าประมาทกันนะจ๊ะ เดี๋ยว เฟซบุ๊ก ก็จะขึ้นให้เนาะสำหรับหมึกย่างคาเฟ่สาขาสันป่าข่อยนะ จ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะขอกินจริงจังละแซ่บมาก บ๊ายบาย